มาอยู่บ้านสามมื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีเวลาว่างมื้อนี้ว่างแล้วทุกคน ไปจ้าจะพาไปเก็บบักม่วงบัดนี้ แต่อันเนี้ยใช่ลูกเดือป่ะ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ใช่ลูกเดือป่ะ
จักไม่รู้จัก
ถามผู้รู้ค่ะทุกคนจ้า มันก็หมาอีหยังพี่น้อง มันกินได้อยู่บ่นี่ เกิดเอง เกิดเองไม่ได้ปลูก อันนกกา เอามา พาขึ้นมาเก็บมะม่วง แวะเบิ่งมัมเบอรี่มันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะจ้ะต่อๆกันลงมา พอได้กินอยู่ สามีอยากกินไวน์น่าสิได้เฮ็ดไวน์อยู่ แต่ว่าบักหุ่มห่อนี่หลายหลายผักหุ่มห่อเบิ่งเด้อเนี่ยผักหุ่มห่อหน่วยมันสิเป็นหุ่มๆห่อๆเนี่ย มันพันพัวพัวพันกับต้นมัมเบอรี่คักแน่ ลูกสุกเนี่ย
รู้จะไปเอามะม่วงก่อนแล้วค่อยมาเก็บ
โอ้ยเพิ่นสิเก็บบักม่วงมึงดู
ฮะ หรือว่าหนูจะเก็บ
อ๋อ ติ้งนอง นี่ไง อุ้ย ทำบายได้อยู่นะ
ได้มัฟเซเว่น
ได้อยู่ได้อยู่ต้องไปซื้อยีสต์ก่อน ดูมะม่วงสิคะ ป๊าด
ไม่เห็นสักลูกเลย มองไม่เห็นเลย
คือดกแท้พี่น้อง ทำไมดกจังเลยที่รักจ๋า
จัก กำพอดีเลย
เด็ดเอาก็ได้มั้ง ไม่ต้องใช้ไอ้นี่ก็ได้มั้ง
จ้ะ
นั่นแหละ <laughs> งึดหลาย
โทษครับผมเด็กเทพผม
มัน
ไม่รู้วิธี
อ๋อ โอเค โอเค
พอละ
อุ้ย
<laughs>
นี่ นี่ออกอาการขี้เกียจแล้วเก็บสองลูกพอ จะเอาไปทำมะม่วงไอ้นี่ไงมะม่วงนึบอ่ะ
โหตกเต็มพื้นเลย
มันสุกมันก็ร่วงดิ
ไปไปถ่ายนู่นน่ะทุ่มน่ะตกเออ เต็มพื้นไม่ใช่ตก ห้อยเต็มพื้นเลย หยิบไม่ถูกไม่รู้จะเอาลูกไหนเลย
มันเยอะจัด เยอะจัดไม่รู้จะเอาลูกไหนเลยเหรอ
มันโน้มกิ่งลงมาเนี่ย
อืม เด็ดให้มันหมดให้มัน ลูกใหญ่ๆอะเลือกเอาให้หมดเลย
เอาที่โน้มกิ่ง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถึงพื้นแล้ว พอถึงพื้นแล้วมดจะขึ้นทีเนี้ย นั่นไงลูกใหญ่เบ้อเร่อใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเธอเลยเนี่ยทั้งบนด้วยเนี่ย บนหัว โอ้ยลูกนั้นใหญ่มาก
พอ
เอาเต็มตะกร้าก่อนเอาไปทำมะม่วงหนึบก่อน ข้างบนข้างหลังหัว พวงที่มีสองลูกอ่ะไม่ใช่เอาลูกใหญ่อ่ะ เห็นไหมลูกนี้ลูกนี้ลูกใหญ่ใหญ่
แล้วเนี่ย
ได้เอาเอาได้หมดนั่นแหละ
พ่อค้าขายผลไม้รถเข็นผู้ใดสนใจเด้อจ้า ติดต่อมาได้เด้อจ้า บักม่วงแก้วขมิ้นโลละยี่สิบบาท
แล้วแล้วพวงห้าลูกนี่เอาไปทำไมเนี่ย
เอาไว้ดูเล่น
ไม่คิดจะเก็บมันสักลูกเลยเหรอ
ไหนพวงห้าลูก
นี่ไงห้าลูกเนี่ย
เล็กอยู่เลย
มันเล็กแต่ว่ามันแก่แล้วดูหัวมันดิหัวมันเหลืองแล้ว
นี่
เก็บเอาหมดเลย
ขายโลละยี่สิบบาทนี่ได้เป็นพันเลยนะ
ถูก
นี่ก็เพียบนี่ก็เพียบ เก็บไม่ถูกเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ตื่นเต้นวะ
ฝั่งนู้นก็เยอะนุ่น ด้วยความที่เราชอบกิน แก้วขมิ้นกับน้ำปลาหวาน เราก็เลยขนแต่แก้วขมิ้นมาปลูกนะทุกคน มีกี่ต้นเนี่ยแก้วขมิ้นหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด แก้วขมิ้นแปดต้น นี่คือแล้ว
จ้ะ
นี่ได้เก็บสองสองลูกข้างล่างด้วยนะเอาไปไอ้นี่
ทำไมมัน
มันจะสุกแล้วมันจะสุกแล้ว มันจะสุกแล้วมันเริ่มจะเหลืองแล้ว
อะไรมาเจาะ
นี่ ดูสองลูกนั้น
เดี๋ยวเป็นคนยกนะ
แล้วก็อันนี้ น้ำดอกไม้ โอเวอร์แมนเด้เออถูกแล้ว น้ำดอกไม้มีสองต้นอันนี้น้ำดอกไม้ทุกคนอันนี้น้ำดอกไม้ อันนี้มะม่วงมัน นี่ อันนี้มะม่วงมันปู่อยากกินอยู่ นี่มะม่วงมัน
อกล่อง
น้ำดอกไม้อันนี้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้
อันนี้มันกินได้ยัง
กินได้เนี่ยมันเขียวแล้วเขียวแก่จัดแล้วเนี่ย
เนี่ย
กินได้แก่จัดแล้วเนี่ยนี่มาฝั่งนี้เนี่ย เริ่มเหลืองแล้ว
ลูกเล็ก
ร่วงแล้วก็มี
ลูกเล็กแท้
โอ้เยอะอยู่เด้อ อันนั้นอันนั้นอันนั้นน้ำดอกไม้ แล้วก็ต้นทางนู้น
ดูไม่เป็น
ต้นทางนู้นต้นไอ้นี่ปกล่อง
ไหน
นั่นนี่ อันนี้ก็น้ำดอกไม้ อันนี้ต้องเอาไปกินสุก น้ำดอกไม้ต้องกินสุก อันนี้อกร่องค่ะทุกคน อันนี้อกร่องจ้า
เหมือนฟ้าลั่นเลยแตก
อกร่อง ดูไอ้โบโบมันยังตามมาอีก
โอ้ยโบ
โบโบตามมาถึงนี่เลย ฮะ
มันแตก
นี่ก็จะสุกแล้วด้วยนี่หัวเหลืองเราเอาไปบ่มจากสองมือก็สุกแล้วจ้ะ อันนี้ก็มะม่วงมันเหมือนกัน เกิดซะอยู่ไหนเชียว ที่รัก อันนี้แก่เลยเนี่ย มาดูเนี่ย ต้นนี้แก่จัดเลยเนี่ยมะม่วงมันอะฮะ
มันหนักมาก
ถือมาทำไม เดี๋ยว ถือตะกร้ามาทำไมในเมื่อมีดอยู่ตรงนู้นน่ะ นี่มาดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยู่ไหนวะ
เลี้ยวขึ้นมา เพิ่นเลี้ยวขึ้นมาเพิ่นถามว่ามะม่วงหิมพานต์เราออกลูกยังวะซั่น เลี้ยวขึ้นมามันบ่เห็นเนาะมาไกลๆมันจะค่อยเห็น นี่ไงเห็นตั้งสองลูก ต้นนี้ก็มีเฮ้ยต้นนี้ลูกเบ้อเร่อเลยลูกใหญ่ อันนี้มัน
ที่ปลูกทั้งหมดไม่รู้จำไม่ได้ตอนนั้นซื้อมากี่ต้น
ห้าต้นนี่ไงก็ครบห้าต้น หนึ่งสองสามสี่ห้า มันรอดหมดอะไอเนี่ย ลูกใหญ่ๆต้นเนี้ย มันสุกแล้วที่รักเอาไปคั่วได้แล้วเนี่ย
มีร่องรอยนะ
นี่ไง
ไม่ร่องรอยกัน
มันเหี่ยวแล้วมันสามารถเอาไปคั่วได้
โอ้ยมันต้องไปกระเทาะเปลือกเด้อ เข้าใจ ไม่เอามันมันต้องไปกระเทาะ
ทิ้งเหรอ
เปลือก
โอ้ยนั่นมันร่วงตั้งเยอะจังแยะเลย หน่อไม้แล้วยังไม่เกิด เดี๋ยวต้องไปดูอีกที่หนึ่งว่ามันเกิดป่ะ
เหมือนมีคนมาตัด หรือเปล่า
มันยังไม่งอกเลย ฝนยังไม่ มันต้องฝนแบบ หนักๆ มันถึงจะเกิด
มีแต่ไม้ไผ่
อันนี้ไผ่หวาน ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง แต่ว่ายังไม่งอก ไผ่กอนี้ ไอ้ก้าวเอามาให้ปลูก ไอ้ก้าวเอาตอมันมาให้ ไอ้ก้าวเอาตอมันมาให้แล้วเอามาปลูก ตอนนี้งามแล้วเด้อ
เข่งขนาดเข่งเท่านี้ยังหนักเลย
ทั้งแบกทั้งจ่มหนัก แต่ว่าเวลาเก็บนี่ม่วนคักพี่น้อง <laughs>